ถ้าเห็นนิมิตแล้วไม่ไม่มาส่งอารมณ์ครูบาอาจารย์ก็อาจจะ
ถูกต้องหลงเหมือนกันแต่ยังดีท่านท่านเขาเขามีฐานไงเขามี basic เขามี
ครับ ครับ ครับ
basic ที่อยู่กับหลวงพ่อเนี่ยนะเก้าเดือนเนี่ยแหละก่อนจะไปที่นู่นต่อนะ
ครับ ครับ ครับ
อยู่ที่นี่แหละฝึก basic พื้นฐานเขาแน่นมาก
ครับ
เขารู้เขาทันทุกอย่างเลยอารมณ์เขาเกิดขึ้นเขากำหนดทัน
ครับ
อ่าเขาถึงผ่านได้ไง
ครับ
basic พื้นฐานเขาน่ะแน่น
ครับ
นั่นพอเขามาเขามาฝึกอ่าฝึกอยู่ที่นี่ก่อนเขาจะไปอ่าออกสนามรบจริงๆ
ครับ
อ่า
ครับ เนี่ยทำไม
เขาก็เลยมีข้าศึกศัตรูมายังไงเขาก็เขาก็สู้ได้
ครับ
สำหรับแม่สมคิดนะเขาสู้ได้
ครับ ทำไมถึงหลวงพ่อต้องบอกให้กำหนดทิ้ง เพราะว่าตัวนั้นคือมาโนนะฮะมโนจิตวิญญาณหลอกว่า จบจิตแล้วนะฮะ พระบางองค์หลวงพ่อปฏิพัฒน์ก็เคยบอกว่า มีท่านเล่าให้ฟัง โอ้ ท่านจบจิต